สวัสดีครับ ผมดงเด้งณัฐวุฒิแสนบุตรครับมื้อนี้ผมมากับรายการเลาะSERNG มื้อนี้ผมมี ไอเดียดีๆ อยากออกไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับผมผู้เพิ่นที่ขายของบ่ใครได้ใน สถานการณ์แบบนี้นะครับผมก็อยากออกไปช่วยเหลือ ผมอาจจะช่วยได้ มากหน่อยเท่าใดก็ยังบ่รู้คือกัน <laughs> นะครับผมคันเหมาได้ผมก็สิเหมาเลยนะครับผมมื้อนี้ผมบ่ได้มาคนเดียว ผมมากับนี่ Yamaha Finn นะครับผมได้ข่าวว่าผมอยากเฮ็ดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมข้าเจ้านะครับทางยามาฮ่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางยามาฮ่านะครับเพิ่นก็อยากสนับสนุนนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับยามาฮ่านะครับผมเพิ่นก็ให้ สนับสนุนมาเป็น Yamaha Finn ตัวนี้นะครับให้ขี่ไปใส่เหลือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าขี่ลงไปรถขี่ยังไงก็ขี่รถเพิ่นว่าผมก็สิขี่ไปให้เบิ่ง <laughs> ร่วมเดินทางไปกับ Yamaha Finn รูปทรงนะครับ สวยทันล้ำสมัยมีระบบเบรก USB
UBS ครับ
ฮะ
UBS
UBS ระบบเบรกเสียบบ่วะ ระบบเบรก UBS นะครับผมที่เบรกเกียร์เดียวแบบหัวเสียบเลยนะครับรุ่นนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมันลิตรเดียว และได้เกียบ100 โลไป บ่เสียแต่ว่าก็ต้องลองดู <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับบ่มีมอเตอร์ไซค์คันใดนะครับในโลกที่กล้ารับประกัน 5 ปีเต็มโดยไม่คิดคำนวณและ ระยะทางนะครับรถรุ่นแรกของโลกที่กล้ารับประกัน 5 ปีเต็มโดยไม่กำหนดระยะทางเจ้าสิแลนฮอดไต้หวันก็เรื่องของเจ้านะครับบ่ระยะทาง ไปเถอะใส่หมวกอะ
หมวกกับหมวก
หมวกกับบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องสติกเกอร์ฟินโอ้อะแล้วก็อย่าลืมนะครับรถ Yamaha Finn นะครับผมเป็นรถครอบครัวที่คุ้มที่สุดในยุคนี้นะครับผมแต่ว่าครอบครัวผมก็มีพ่อมีแม่ ยายก็อยู่พ่อใหญ่ก็อยู่ สิพอหรือแต่ว่าไปผู้เดียวก็ได้มื้อนี้เท่คือกันนะ ไปเด้อ ไปเด้อบ๊ายบายให้กำลังใจนะ ไปเด้อไปเด้อ ด้วยระบบเบรก USB UBS เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปทำความดีกัน
ไปโชคดีเจอกัน
ไป โอ้ รถตีสายไหมรถตีสายไหม โอ้ขายยังเนาะแม่
โรตีสายไหม
มาถ่ายรายการนั่นผมขออนุญาตถ่ายได้แม่เด้อ
จ้ะ
ครับผม
เอาเลย
ขายโรตีใส่ไหมขาย
เอาตัวนี้น้ำแน่
ฮะ
จักสองชุด
ชุดเท่าไหร่
ชุดละ50
ชุดละ50
ค่ะ50 บาท
200เด็กชุด200ได้4ชุดปะเอาโอเคผมเอา200 บาท
จ้ะเอา
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะให้ไหม
ให้อีก
จ้ะ
1ชุดขายดีป่ะแม่ช่วงนี้
บ่จังหวะมันขายยากขายบ่ได้เงินพ่ออันนี้เดือนนี้
โอ้มันเป็นโควิดคนมันเลยบ่อยากใส่เงิน
นี่ฝากอยู่ฝากลูกฝากหลานไปสละ
ครับท่านได้มีดอกลูกหลาน ผมยังเป็นเบาอยู่
<laughs> เป็นหลานเคยก็ได้เอาบ่
<laughs>
<laughs> หลานยังอีกเด้อหลานยังอยู่ผู้หนึ่งสาวหนึ่งคนเด้อ
โอ้ จะมีหลานสาวบ่
หลานสาวคนเดียว
เป็นผู้ยังไง
ว้าย
บ้านใดบ้านใดแม่อยู่บ้านใด
ราศีราศี
ราศี
สีสไลด์คนละ
โอ
ไหลไห้ลมันสิไหลไปหันนะ <laughs> เอาให้บักหลายหนึ่งละเอา
เอาลวดลูกหลานลูกหลาน
<laughs> หลานเคยเนาะ
หลานเคย
<laughs> หลานเคยก่อนกัน
แม่
เนาะจ้า
ถุง 300ป่ะ
จ้าแม่
อยากให้ไปพักเลยเอ้าเจ้าคิดมาเบิ้งเท่าใด คิดมาเบิ้งเท่าใดเอ้า
สิเมาเมดนี่บ่
แม่นครับ
เอาโลหนึ่งเลขแม่นบ่
แม่นครับเบิดนี่แหละแม่
แต่โลกลัว แป้งโลกลัวดิยังบ่ทันได้โทษเพื่อนนะ
เอาว่าเจ้าคิดมาลองเว้าเบิ้งเจ้าไปพักจะมาขายมื้ออื่นไหม
<laughs>
มื้อนี้พักผ่อนก่อนแม่บักหลาแม่บักหลาขี่มอไซค์มามันสิปิวลงทาง
มาแต่ไส
คุณแล้วมาตะละเอียดคุณนะครับ
มาไกลแท้
<laughs> บ้านอยู่หันเนาะ
ดีให้ถูกกันจ้า
นี่นะแม่เด้อขออ่านมื้อนี้ทำขอสวัสดีปีใหม่นำ
จ้า
<laughs> ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้โชคดีลูกเด้อจ้า
ครับ
ไปเหมาต่อทางนาก็มีเด้อ
ครับ <laughs> ไปเฮา
<laughs> ทางนาก็มี
มื้อนี้เฮาได้ของหวานแล้ว
ได้ของหวานไป
แม่น
กันกินบาดนี้
สู้กันกิน
บัดนี้ก็
นะครับฝากขัดผู้ใดอันแขกไปไทยมาผ่านทางนี้ทางใดก็อันยังซุ้มน้อยปตท.ยังซุ้มน้อยนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับขัดผู้ใดที่ไกลไปไกลมากก็อุดหนุนร้านแม่เพิ่นเด้ออยู่ข้างปตท.เลยนะครับผมกะฝากน้ำครับฝากน้ำแม่เนาะบ๊ายบายใส่กล้องได้แม่ บ๊ายบายใส่กล้องนะ <laughs> ครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า แม่ก็บ่กลับ จ้า
เขาที่เขา จอดกินเขายังไงอันนี้กินเขาอยู่เบิดเมื่อ ช่วงนี้คนก็บ่ค่อยหลายครับเพราะว่ามัน
เอาเหล็กผสมมีครับผมเนี่ย
เศรษฐกิจบ่ค่อยดีคนก็อยู่บ้านนะครับกัก ตักใจผมก็แต่ว่าผมก็สิ หาจนได้พุ่นละครับเดี๋ยวหมูมาละ นะครับไก่เพิ่นท่านได้ฟักไข่ครับไปกินก่อน นี่แล้วคนถ่วงไปว่าหนาคือเล่าไอ้หลอดแม่นบ่ครับ แม่นบ่คือไอ้หลอด เราหลูบรอเนาะก็อยากรอคือเล่าไอ้หลอดแม่ หนูเฮงได้เพิ่นหนาคือไอ้หลอดไปใช้มีแต่คนถ่วง
อยากซื้อเนาะ
แม่น คือครับ เอ๊ะแล้วไอ้ดอนผมไม่ได้ไอ้แม่นะครับ ผมอยากเป็นคือเล่าแห้ง
ตัดผมคือเราเลยตัดเขา
แม่นตัดผมผมตัดผมมาคือเล่าเลย โอ้ลูกของไอ้สองคนนี้นำ เท่าไหร่6 7 8 8 4เท่าไหร่3 8 8 1 8 8 2 6 8 3 4 4 8 4 32ของฝากพ่อ ครับไอ้ผมเรียบร้อยให้แล้วเด้อ แม่นครับ ไม่ได้ของฝากครับครับผมครับ ห้องกะ ที่เดินทางร่วมทำความดีกับYamaha Finn มันคือจะมักกูคักเลยเนาะ สปอนเซอร์เนี่ย
รอมาต้องโดนถ้าให้คนมาฮัก
เอาเอาครับ นั่นเอาแบบไหน
ไอ้นี่แบบเผาป่ะครับ
เผาคือกันอันนี้เป็นน้ำหวานอันนี้เป็นมะพร้าวบ้านเฮา
โอ้ชนิดใดอร่อย
อันนี้อาศัยว่ากินหลายอันนี้อาศัยกินแซ่บ
โอ้ โอ้
แช่เย็นก็มี
ใช้อัน หน่วยเท่าไหร่ครับ
25ครับ
25
อันนี้3
สิซื้อไปซื้อหมูกินน้ำครับเดี๋ยวเอาแช่เย็นผมกินเดี๋ยวนี้
ว่า ก่อนเลยเนาะ
นะครับเอาแช่เย็น หน่วย25ตี
ครับ
50โอ้เย็น
อ้าวหลอดยาอนามัยนะต้องลอกเหรอ
อ้าว หวานอันนี้ผมเนี่ยพ่อ
เนี่ย
เอาเบิดนี่
เอาจักหน่อย
เบิดนี่ครับ ไปสู้หมูกิน เนี่ยครับ
เอาปานนั่นอยู่
เอาอยู่ครับ
เอาถุงใส่
เอาไปนั่นแล้ว
มีถุงใส่ไว้แล้วเนี่ยผมนี่มีใส่เย็นอยู่เลยสิลอง
แม่ครับเอา
ไปอันลองกินซิมเปิล
แบบ
เห็นปะ
ง่ายๆป่ะ
ครับแต่ว่ามันหวานสูงหน่อยๆว่าอะไร
บักผ้าปลูกเองป่ะพ่อ
ฮะ
บักผ้าปลูกเองป่ะ อันนี้
ซื้อเพิ่นมาเผาซื้อเพิ่นมาเผา รับเพิ่นมาเผาด้วยกันเนี่ยก็เผา
ขายดีป่ะ
เป็นบางมื้อก็จะซื้อเขา
แถวตลาดท่าเรือทางออกไปยังชุมน้อยผู้ใดผ่านไปผ่านมากอะแวะอุดหนุนพ่อเพิ่นได้ครับโยทางก่อนฮอดสี่แยกไฟแดงปั๊มน้ำมันท่าเรือขายแต่จะโมงได้เช้าเลยป่ะ
2 โมงเช้ามา
2 โมงเช้าเปิดร้าน
แปดว่า 7 โมงก็ออกมาเผากับข้าว
เผาซุมื้อเผาไหมซุมื้อ
เผาลงมือ
ครับผมอ้าว
แล้วที่เผาแล้วก็8 โมงกว่าวันนะ
ครับกินมึงน้ำมัน ยัง
อ่ะลาแถมไข่สองไม้
ว้าว
ฮะ
ถ้ามีน้ำใจละคนไทยแน่นอน
<laughs>
เอ้า ชิเบิ่งหวานนี่อยากให้ชิม
มื้อนี้ขายไม่ค่อยดีเลย มีมาอุดหนุนก็ว่าดีใจแฮง <laughs> ขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุนเด้อ
อุดหนุนแบ่งปันเนาะ
700 ก็ต่อมาเนี่ย
ผม ก็อาจจะ
ขายของไม่ได้เลย
บ่ทันได้มีทุนหลายนะครับผมถ้าผมมีโอกาสผมก็จะเฮ็ดเรื่อยๆครับผมซื้อเรื่อยๆอย่างที่อยู่แล้วนะครับผมก็ผู้ใดเพราะอันนั้นกันก็ช่วยเหลือกันครับสังคมเฮาสิได้น่าอยู่ขึ้นครับผมเห็นว่าคือจังผมซื้อบักพร้าว
ทุกมื้อก็ทำขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุน ขอให้ยามาฮ่าขายดีขายดี นะครับ
แล้วก็แถมไข่ให้พร้อม
ฟินยามาฮ่าฟินเหรอนางนี่มื้อนี้เช้าขายพอดีมากดีเนี่ย <laughs> มาดีตอนนี้เมาให้
ขอประชุมอยู่ ระดับเจ้าของออฟฟิศที่พิยานเนี่ยป้าอยู่
เชิญครับผู้บริหาร
ที่ถ่ายต่อไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่นี่
เหรอ
ให้ความร่วมมือได้ที่ล่ะ
อันนี้กินมันกินได้ไหม
นะครับ คงละ50 บาทครับซอยผมซื้อนะไอ้ซอยผมซื้อนะครับ
เอาไม่มีตังค์นะ
ซอยผมซื้อนะครับ
มันต้องซื้อไปนี่
ซื้อครับซอยผมซื้อนะครับ
เอามีอยู่100
โอ้ผมให้เบิร์ดนี่ครับ100
100ได้เท่าไหร่
ได้เบิร์ดนี่ครับ
กินยังไง
ครับผมก็ นะครับเอาเงินมาที่ละครับ
ครับ
ครับผม ขอให้พวกไอ้เจริญเจริญนะครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับกันพี่น้องทางใดก็อยากอันยังมีหยังเสือซอยแบ่งปันนะครับเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจ
ได้ทุนไหมเนี่ย
เอา <laughs> ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องแบ่งปันกันครับผมถ้ามีน้ำใจเราคนไทยแน่นอนครับอันนี้เฮ็ด
ไอ้อันนี้ด้วยนี่100อ่ะ 100ไอ้เปิดให้ด้วย
ฮะ บอยเฮ็ดเอาตัว
เอา
สากันใจขายขาดทุนเลยนะครับผมได้ขี่รถ อ้อมจังหวัดศรีสะเกษเลยเด้อพี่น้องนะครับผมไปหาซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับเพิ่นผู้เพิ่นขายของเพิ่นขายบ่ค่อยได้บ่ค่อยดีปานใดนะครับผมกะหักแพงแบ่งปันกันนะครับผมกะออกไปมื้อนี้นะครับผมกะ อาจสิซอยได้บ่ค่อยหลายนะครับเพราะว่าเฮากะหาร้านบ่ค่อยพอกันนะครับเพราะว่าซุมื้อนี้คนเขากะ อยู่มอๆแม่ๆนะครับบ่ค่อยออกมาเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองก็ บ่ค่อยโอเคปานใดนะผมก็เฮ็ดได้เท่าที่ผมเฮ็ดได้ตั้งก่อนร้านบักพร้าวเผาเพิ่นบอกว่ามื้อเนี่ยเบิดมื้อนี่ตอนนี้สิ4 โมงแลงแล้วเพิ่นฮอก็ขายได้200นึงพี่น้องก็เบิ่งติล่ะขนาดเพิ่นตั้งร้านอยู่ถนนใหญ่เลยเด้พี่น้องกะ EP หน้านะครับผม อาจสิไปร่วมทำรายการกับแฟนคลับคนใดนะครับก็สิมีกิจกรรมแจ้งมาในเพจไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับผมไปส่งมอบความสุขความฟินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่นะครับผมยามาฮ่า เพิ่นกะ บ่ได้มาสนับสนุนผมซื้อเด้เพิ่นอยากแจกเสื้อเด้บัดนี่ เสื้อตัวเนี่ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับผมกะผู้ใดอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะครับกดตามลิงก์ด้านล่างของคลิปได้เลยเด้อพี่น้องติดตามรายการเลาะSERNG EP หน้าจะเป็นยังไงรอติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณครับ